พรรคเพื่อไทยค่ะ เปิดตัว ยี่สิบสอง ว่าที่ผู้สมัครเลือกตั้งสส ที่พรรคเพื่อไทยวันนี้ค่ะ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ ผู้อำนวยการการเลือกตั้งพรรคเพื่อไทย พร้อมด้วยแกนนำพรรค ได้ร่วมเปิดตัวผู้เสนอตัวลงสมัครเลือกตั้งสสพรรคเพื่อไทย จาก สิบสอง จังหวัด รวมทั้งสิ้น ยี่สิบสอง คน และรวมรอบที่แล้วเปิดตัวไปแล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบสาม คน รวมทั้งสิ้น สองร้อยห้า คน เพื่อเตรียมสู้ศึกชิงชัยในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไป ที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ค่ะ นายสุริยะกล่าวว่า จากที่ผมพูดไปว่าเราตั้งเป้าหมายสสให้ได้ สองร้อย คน และเคยเปิดไปแล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบสาม คน เพื่อให้ถึงเป้าหมาย เราจะทยอยเปิดตัวเพิ่มอีก และในวันนี้เปิดตัวเพิ่มอีก ยี่สิบสอง คน และทุกท่านที่เปิดตัวในวันนี้ ก็ล้วนแต่มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชน นำนโยบายของพรรคเพื่อไทยไปนำเสนอให้พี่น้อง โอกาสนี้ผมขอฝากถึงผู้เสนอตัวลงสมัครเลือกตั้งทุกคนว่า ขอให้ผู้สมัครทุกคนทำให้เต็มที่ เป็นโอกาสของผู้เสนอตัวลงสมัคร และเป็นโอกาสของทุกคนที่จะทำให้พรรคเพื่อไทย จะได้กลับไปทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนอีกครั้ง เรามาทำเต็มที่ด้วยกัน และต้องขอบคุณที่ให้ความไว้วางใจ และร่วมเดินทางไปกับพรรคเพื่อไทยนอกจากนี้ค่ะ นายสุริยะยังกล่าวด้วยว่า เมื่อเร็วๆนี้มีหัวหน้าพรรคพรรคหนึ่ง กล่าวทำนองว่าช่วงนี้จะมีการย้ายพรรคกันมากเป็นปกติในช่วงการเลือกตั้ง แต่ที่ผมเห็นว่าที่มันไม่ปกติ เป็นเพราะที่ผ่านมาการย้ายพรรคนั้น เป็นการเกิดจากกระแสพรรคหมิ่นเหม่ แต่ในครั้งนี้ได้ยินว่ามีการเสนอตัวเลขมาให้สสพรรคเราอย่างชัดเจน แม้จะมีบางท่านที่หวั่นไหวและย้ายพรรคไป แต่ที่เหลืออยู่เขายังเชื่อมั่นว่ากระแสพรรคเรายังดี เพราะหลายท่านเองได้ลงพื้นที่ และพบเสียงสะท้อนจากประชาชนว่า หากสสเพื่อไทยย้ายพรรคจะไม่เลือก ดังนั้นการเลือกตั้งที่จะต้องมาซื้อตัวสสเป็นเรื่องที่น่าเสียใจอย่างยิ่ง ผมจึงขอให้ทุกท่านมั่นใจในอุดมการณ์ของพรรคเพื่อไทย และนายสุริยะยังกล่าวย้ำด้วยว่า พรรคเพื่อไทยไม่เคยตายและไม่เคยสูญพันธุ์ เมื่อมีคนไหลไปก็ยังมีเลือดใหม่เกิดขึ้นมาเสมอ เพื่อร่วมกันยกเครื่องเพื่อไทยและยกเครื่องประเทศไทยไปด้วยกัน
ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN